เจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมกตัญญูรับแจ้งเหตุมีรถบรรทุก10ล้อบรรทุกปูนซีเมนต์ทำปูนร่วงหล่นริมถนนสายสุวรรณศร33 ปราจีนบุรีประจันตคามเขตพื้นที่หมู่ที่ 13 ตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองปราจีนบุรีจังหวัดปราจีนบุรีหลังได้รับแจ้งจึงแจ้งอาสาสมัครบริเวณใกล้เคียงตรวจสอบที่เกิดเหตุเบื้องต้นพบคุณยายราตรีร่มไทรอายุ 75 ปีอยู่บริเวณบ้านเลขที่ 211 หมู่ที่ 6 ตำบลประจันตคามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งเป็นผู้ขับขี่รถบรรทุก10ล้อยี่ห้ออีซูซุรุ่นหน้ายาวหมายเลขทะเบียน 70-1777 ปราจีนบุรีนั่งอยู่ข้างรถบรรทุกคันดังกล่าวด้านริมถนนมีปูนซีเมนต์หล่นอยู่ข้างทางจำนวนมากจากนั้นได้ขอกำลังอาสามูลนิธิร่วมกตัญญูเขตอำเภอประจันตคามร่วมให้ความช่วยเหลือในการขนปูนที่ร่วงหล่นเกือบทั้งหมดกว่า100ถุงใช้เวลากว่า2ชั่วโมงจากการสอบถามคุณยายคอกระเช้าวัย 75 ปีคุณยายเล่าว่าตนเองนั้นขับรถปูนซีเมนต์มาจากจังหวัดสระบุรีเพื่อที่จะมาที่บ้านพักอำเภอประจันตคามถึงที่เกิดเหตุรถบัสโดยสารจำนวน2คันได้ขับแซงรถของตนเองมาแล้วขับเข้ามาทางซ้ายปาดหน้ารถของตนจึงทำให้หักหลบอย่างรวดเร็วทำให้รถเสียการทรงตัวปูนที่ขนมาบนรถจึงตกไปริมถนนตนสติดีจึงได้เบรกและหยุดรถได้ทันก่อนที่รถจะตกลงไปข้างถนนหากตนตั้งสติไม่ได้อาจจะเสียบพุ่งไปข้างหน้าอีกคงอาจจะพุ่งไปชนกับรถที่สวนมาก็เป็นได้